ถ้าเกิดแลนด์สไลด์ไม่ว่าจะบีบบังคับไปชุมนุมประท้วงบีบขอให้มีการนิรโทษกรรมเหมือนสมัย รัชกาลที่ 9 หรือมีการนิรโทษกรรมขึ้นมาทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ผมยืนยันฟันธงฮะผลที่ออกมามันก็เหมือนในยุคที่ผ่านมานะครับประวัติศาสตร์ ก็คงเป็นเครื่องบ่งบอกฮะมันจะมีการชุมนุมประท้วงต่อต้าน ครั้งมหาศาลเกิดขึ้นเพราะเสียงของประชาชนเนี่ย ที่เขาเรียกร้อง นะครับหรือโหวตให้พรรคฝั่งเสื้อแดงไม่ได้ต้องการให้มีการนิรโทษกรรมหรือมีการพระราชทานอภัยโทษ แต่เขาต้องการทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ดีกินดีแต่ไปผิดวัตถุประสงค์ของเขาเมื่อไหร่ นะฮะคนเสื้อแดงนั่นแหละก็จะมาเป็นแกนนำในการขับไล่ นะฮะรัฐบาลถ้ามาจากฝั่งซ้ายนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวV6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของพี่นกเขาทนายนกเขา นะฮะ นิติธรล้ำเหลือ กลุ่มหลอมรวมประเทศไทย ได้วิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของแลนด์สไลด์นะที่ทักษิณมีการพูดกันบอกว่าถ้าพรรคของเขาชนะนั้นการแลนด์สไลด์ จะส่งผลทำให้มีการกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์ไปดูฮะว่าที่ผ่านมา มีการเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นหรือไม่
ครับพี่ อยู่ลงป้ายชื่อหน้าศาลฎีกาเมื่อกี้เปียกแม่งวิ่งไม่ทัน
พอดีครับ อันนี้คืออาสาสมัครนั่งลงนะครับเราจะได้รู้ว่านี่คือทีมของเรา นะครับนั่งลงนะครับ
อย่าหยุดครับอย่าหยุด
กราบเรียน ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ได้ทราบ
ชัยชนะเป็นของประชาชน ลุงกำนันเดือดร้อนกันทั้งแผ่นดิน พี่น้องมวลมหาประชาชน จากกับพวกเราครับขอเชิญครับ
ประชาชน จึงได้ลุกขึ้นพร้อมกัน ทวงอำนาจอธิปไตยนั้นคืนมา
ได้ยินคำประกาศเจตนาสภานี้จากการที่7ได้ดำเนินการลุล่วง
ประการที่สอง การไม่ใช้กฎหมายมีช่องทางหนึ่ง การเอาคนออกมาการให้อุ้งอิงออกมา เอามวลชนมาบีบสถาบันกษัตริย์โดยที่ประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้อง แต่ถึงเวลาจะบอกว่าเรื่องนี้ควรจะมีการพระราชทานอภัยโทษ นี่ไปไกลกว่านิรโทษกรรมเลยไม่เอานิรโทษกรรมเลยเพราะนิรโทษกรรมต้องผ่านสภาอาจจะเป็นครม.ไม่เอาเลยนะครับเพราะว่ารู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีปัญหาเพราะเคยมีปัญหามาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นพอมวลชนออกมามารับคุณมาอะไรคุณแล้วเป้าหมายของคุณคือไปบีบสถาบันพระมหากษัตริย์ไปกดดันสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยอ้างตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่เข้ามา แล้วบอกว่านี่คือความประสงค์ของประชาชน นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะทำใช่หรือเปล่า เพราะถ้าผมถอดคำพูดคุณแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ ฉะนั้นการกลับมาของคุณเนี่ยนะครับ คือจึงพุ่งตรงต่อการท้าทายสถาบันกษัตริย์และเอาปรากฏการณ์เอาสถานการณ์ต่างๆมาบีบบังคับองค์พระมหากษัตริย์ให้ดำเนินการตามความคิดเห็นและประโยชน์ของคุณโดยตรง เหมือนเมื่อวานที่ผมบอกว่าบรรดาองคมนตรีทั้งหลายทหารผู้ที่ถวายงานรับใช้ทั้งหลายไปคิดให้ดีไปถอดความคิดให้ดี
ในเชิงปรากฏการณ์การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ฮะ ที่ใช้วาทกรรมเดียวกันใกล้เคียงกันบอกว่าชนะแน่นอนแดงทั้งแผ่นดิน นะฮะปรากฏว่าในปี 2552 นะฮะอ้างว่าแดงทั้งแผ่นดิน นะฮะคนเสื้อแดงจำนวนมหาศาลเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ปรากฏว่ามีการบุกเข้าพระบรมมหาราชวังกดดัน ให้มีการนิรโทษกรรมทักษิณแห่แหงเข้าไปเลย ในสมัยนั้นยุคในหลวงในรัชกาลที่ 9 แต่ ไม่ประสบความสำเร็จฮะไม่มีพระกรุณาโปรดเกล้านะครับในการ พระราชทานอภัยโทษนะครับให้กับทักษิณแต่อย่างใดถึงแม้จะมีการชุมนุมประท้วง กดดันพระมหากษัตริย์เอาคนไปล้อมพระบรมมหาราชวัง แค่นั้นยังไม่พอ นะครับ ในปี 2557 นะครับก็มีการเดินเกมหลังจากที่ยิ่งลักษณ์ ชนะการเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับสิ่งที่ตามมาก็มีการเรียกร้องผ่านพรรคการเมืองนะครับให้มีการนิรโทษกรรม นะครับเพื่อหวังว่าทักษิณ จะสามารถกลับบ้านได้อย่างเท่ๆ สิ่งที่ตามมาเกิดการชุมนุมประท้วงในปี 2557 ของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มกปปส.ที่นำโดยกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ มีการรวมกันจากทุกกลุ่ม มีการชุมนุมของประชาชนมากกว่า10ล้านคนต่อต้านการนิรโทษกรรมของทักษิณชินวัตร ในเชิงงานสังเคราะห์ การกดดันสถาบันที่ทนายนกเขาพี่นกเขาเนี่ยประเมินไว้ นะฮะว่าการใช้วาทกรรมแลนสไลด์เนี่ย สุดท้ายปลายทางถ้าชนะจริงๆนะก็จะกลับกลาย เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวกดดันในหลวง กดดันสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเข้าสู่แลนสไลด์ นะฮะขอไปฮะเพื่อเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม นะครับเหมือนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่าได้มีการเดินเกมให้คนเสื้อแดงไปล้อมพระบรมมหาราชวังในเชิงงานสังเคราะห์มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ นะครับแต่โอกาสที่จะเกิดแลนสไลด์ตอนนี้เป็นยังไง นะฮะตอนนี้แลนสไลด์ของทักษิณกำลังโดนสกัดนะฮะทั้งฝั่งเสื้อส้ม ทั้งฝั่งเสื้อแดงด้วยกันเองจตุพรก็แฉพฤติกรรมแฉรัวๆแฉทุกๆวัน นะครับ คนเสื้อแดงที่ เคารพนับถือจตุพรนะฮะที่เห็นการเคลื่อนไหวการต่อสู้เสี่ยงชีวิตของจตุพรพรหมพันธ์ คงได้หูตาสว่างเพิ่มมากขึ้น นะครับมีการพยายามกล่าวหาจตุพรนะฮะว่ามีการใช้เงินเป็นล้านหลายล้าน นะครับเพื่อจ้างจตุพรเนี่ยเป็นร้อยล้านนะฮะ เพื่อมาอยู่ในฝ่ายขวาผมเรียนหุ้นส่วนนะไม่มี ไม่มีใครไปจ้างจตุพรหรอก นะฮะแล้วก็วันที่12นะครับเดือน กุมภาพันธ์นี้นะฮะจตุพรพรหมพันธ์ก็จะมา ร่วมสัมมนาของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับผ่านซูมนะใครสนใจก็สามารถที่จะ เข้าร่วมได้ นะรับคงไม่เกิน50ท่านนะคงจะได้ยินจากปากจตุพรเองว่ามันจริงหรือเปล่า รับเงินเยอะแยะแต่แปะไถมันมาจากไหน นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่พี่นกเขา วิเคราะห์ไว้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้ฮะ นะถ้าเกิดว่ามีการแลนสไลด์จริง แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดแลนสไลด์ไม่ว่าจะบีบบังคับไปชุมนุมประท้วงบีบขอให้มีการนิรโทษกรรมเหมือนสมัย รัชกาลที่ 9 หรือมีการนิรโทษกรรมขึ้นมาทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ผมยืนยันฟันธงฮะผลที่ออกมามันก็เหมือนในยุคที่ผ่านมานะครับประวัติศาสตร์ ก็คงเป็นเครื่องบ่งบอกฮะมันจะมีการชุมนุมประท้วงต่อต้าน ครั้งมหาศาลเกิดขึ้นเพราะเสียงของประชาชนเนี่ยที่เขาเรียกร้อง นะครับหรือโหวตให้พรรคฝั่งเสื้อแดงไม่ได้ต้องการให้มีการนิรโทษกรรมหรือมีการพระราชทานอภัยโทษ แต่เขาต้องการทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่ดีกินดีแต่ไปผิดวัตถุประสงค์ของเขาเมื่อไหร่ นะฮะคนเสื้อแดงนั่นแหละก็จะมาเป็นแกนนำในการขับไล่ นะฮะรัฐบาลถ้ามาจากฝั่งซ้ายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก็เกียรติงาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
หากสยามพินาศลง ไทย